หมุนต่อเหรอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่แช่ไม่แช่วิ ไม่แช่ โอ้โหฮะ 4,500 เข้าแบบงงๆ เมื่อกี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสาดน้ำสงกรานต์นะครับสล็อตค่าย PG เกมวันนี้กับเวลาโบนัส 97% ช่วงเวลาโบนัสสูงๆกับช่วงเวลาการปั่น 1 ทุ่ม 2 ทุ่มเลยครับวันนี้จะ มาในทุนกันในทุนหลักร้อยแล้วกันวันนี้เปิดปิดเทอร์โบเปิดปิดเปิดปิดแล้วก็เปิดครับ bet 30เริ่มต้นไปก่อนครับมา ตอนนี้ ยังไงดีไหล ไหลคูณ5ไป เฮ้ย โอเค ไปกันต่อ ใน bet 30เหมือนเดิมครับ ยังเงียบครับ bet 20 scatter มา2 bet 20อีก มาไหล ไหลมา ยาวๆไป ยาวๆยาวๆครับคูณ10 200มาอีก คูณ13มาอีก คูณ16 960คูณไปอีก190โอ้โห คุ้ม คุ้มเลยครับยังไม่เข้า free spin เลยครับบวกแล้ว1,420มาขึ้น bet 60เลย มา ลุ้นกัน โอ้โหแล้วมาแบบนี้ 3,600 ไหลต่อมาอีกคูณ10 60โอ้โหคุ้มเลย 3,700โอ้โห ไปกันต่อครับ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อโอ้โหคุ้มคุ้ม หมุนแรกพันกว่าหมุนต่อไป bet 60บวก 3,000 กว่าโอ้โห คุ้มคุ้มเลยแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ มา ปึ๊บ bet โอ้โห bet 50 ล้าน auto 10หมุน ปึ๊บปั่น auto กันบ้างครับผมโอ้โหแล้วมาครับเรียบร้อย bet 50เริ่มเลย เข้า free spin มาลุ้นกันนะครับ free spin จะคุ้มหรือเปล่าใน free spin ครั้งนี้ ยังเงียบอยู่ตอนนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ มา ไหล โอ้โหและเต็มเต็มครับไม่คุ้มได้ไงคูณ3 3,000ครับ 3,000 combo ต่อเนื่อง40เรียบร้อย 3,045ครับผม ปึ๊บปึ๊บ อีก4หมุนครับ3หมุนตรงนี้2หมุนครับ ปึ๊บปึ๊บมา137มาต่อครับ70สุดท้ายครับผมโอเครางวัลรวมวัน นี้ของเรา 3,200ครับรับเลยโอเควันนี้โอ้ยเฮ้ยหมุนต่อเหรอพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ไม่แช่ไม่แช่วิ ไม่แช่ โอ้โหฮะ 4,500เข้าแบบงงๆ เมื่อกี้ลืมไปครับว่า ผมหมุนออโต้ไว้ คุ้มเฉย รางวัล super mega โอเค โหงงเลยครับหมุนสุดท้ายโอเคครับผมก็บวกมา 12,000บวกบวกวันนี้โอ้โหคุ้มคุ้มเลยใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอหน้า ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย